แจ้งข่าวด่วนสำหรับใครที่รอคอยการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมปภ.แจ้งข้อมูลข่าวสารเตรียมโอนจากทางธนาคารออมสินนะคะในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2566 เป็นต้นไปรวมพี่น้องเกษตรกรประชาชนที่จะได้รับการจ่ายเงินเยียวยากรณีที่อยู่อาศัย 5,000 บาท 7,000 บาท แล้วก็ 9,000 บาทในส่วนของรอบที่ 7 ครั้งที่ 7 ซึ่งจะเริ่มทยอยโอนในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2566 มีทั้งหมด 4 จังหวัดค่ะเป็นวงเงินกว่า 173 กว่าล้านบาทจังหวัดอะไรบ้างที่ได้รับการโอนเงินรอบที่ 7 ครั้งที่ 7 ในครั้งนี้คุณผู้ชมฟังด่วนและในส่วนของใครที่ยื่นคำขอรับการช่วยเหลือแล้วนะคะแต่ว่ายังคงไม่ได้รับการโอนเงินปภ.แจ้งด่วนว่าให้ติดตามคำร้องที่ยื่นจากทางปภ.จังหวัดได้ทุกจังหวัดโดยในส่วนของใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินให้รีบผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนหากไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ให้ดำเนินการเปิดบัญชีธนาคารใหม่และผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนอย่างเร่งด่วนสำหรับพี่น้องประชาชนที่ยื่นคำร้องขอรับเงินช่วยเหลือเรียบร้อยแล้วหากยังคงไม่ได้รับการโอนเงินติดต่อได้ที่ปภ.หมายเลขโทรศัพท์ 026373511 ได้ค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารในการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมครั้งที่ 7 รอบที่ 7 ที่ส่งบัญชีรายชื่อให้ทางธนาคารออมสินในส่วนของจังหวัดอะไรบ้างที่ได้รับการโอนเงินค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะต้องบอกว่าการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมเนี่ยเริ่มทยอยจ่ายมาแล้วแหละตั้งแต่วันที่ 20 มกราคม 2566 นะคะ 24 มกราคม 31 มกราคม 1-2 กุมภาพันธ์รวมไปถึงวันที่ 3 แล้วก็วันนี้ในส่วนของการจ่ายเงินจะทยอยจ่ายอีกนะคะวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2566 วันที่ 6 ครั้งที่ 7 รอบที่ 7 ประกอบไปด้วยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะใครอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดยังคงไม่ได้รับการโอนเงินยื่นคำขอรับความช่วยเหลือแล้วตรวจสอบเช็คสิทธิ์การโอนเงินนะคะจังหวัดตากค่ะจังหวัดปทุมธานีเพิ่มเติมและจังหวัดนครปฐมเพิ่มเติมนะคะซึ่งในส่วนของการจ่ายเงินเนี่ยทางปภ.ส่งรายชื่อให้ทางธนาคารออมสินแล้วกว่า 27,175 ครัวเรือนซึ่งจะดำเนินการจ่ายเงินในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2566 เป็นต้นไปโดยจะทยอยโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ